รักมากแค่ไหนก็ต้องปล่อยมือ รั้งไว้มีแต่ใจต้องเจ็บ จบลงตรงนี้คงดีกว่า แม้ว่าวันนี้เราต้องจากลา แต่สักวันหนึ่งรอยน้ำตาจะหายไป ทิ้งไว้เหลือเพียงแค่ภาพเธอในใจ
EFM Fandom Live
กลับมากับ EFM Fandom Live นะคะ แล้วก็ตอนนี้โหสวยสว่างไปทั้งสตูเลยนะคะ
จริง
ต้อนรับจินนี่เจน่าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ต้อนรับสองสาวเข้าสู่ Fandom Live
โอ้ดูสิพิธีกรพี่ตาไม่ไหวแล้ว
แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งถามอายุน้องบอก สิบเก้า กับ ยี่สิบสี่ เอง โอ้โห มีเวลาสวยอีกยาวไกลใช้คำนี้
โอ้ อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆแบบทักทายแฟนๆที่ตอนนี้ก็คือมีทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ inter fan ที่เขาดูอยู่ด้วย
อืม
แล้วก็มีแบบ
สวัสดีค่ะแฟนๆทุกคนก็ตอนนี้เจอกับพี่จินนี่อยู่
สวัสดีค่ะ
EFM Fandom ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณด้วยที่แฟนๆ ก็ส่งของขวัญส่ง standee มาให้ในห้องแห่งนี้แบบว่า
ใช่
หนูกับน้องก็ได้เห็นเรียบร้อยแล้วน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆนะคะ แล้วก็มาติดตามกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีความสนุกอะไรมาให้ทุกคนฟังบ้าง
จริงๆเขามีแฟนๆที่เขาเขียนจดหมายมากกว่าหลายร้อยฉบับเลย แต่ว่าที่เราอ่านมาคัดมาห้าฉบับแบบมือฉมัง
อ่าค่ะ
เขียนมาอย่างสวย
อ่ะอันนี้พี่แนนมอบให้น้องก่อนนะคะ อันนี้เก็บ
ครับผม
ค่ะ
ไปอ่านที่บ้านเนาะแล้วก็ส่วนอันนี้ให้น้องเขียนกับหาแฟนๆเขียนตรงนี้แหละ
ค่ะ
เขียนสั้นๆ
ได้เลยค่ะ
ก็อยากรู้ว่าสมมติว่านอนไม่พออาการนอนน้อยของแต่ละคนเป็นยังไง
ของเจเป็นไง
แบบนี้แหละค่ะ
นี่เหรอ นี่หนูนอนน้อยเหรอ แต่ก็ยังดูสดใส
ดูนอนเต็มนะเจดูนอนเต็มนะเอาจริงเมื่อกี้ที่บอกไลฟ์สไตล์เหมือนกันแล้ว
อืม
แล้วให้ย้อนกลับไปวันแรกที่มาเจอกันเลยอะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนั้นอะ
จำได้ก่อนหรือเปล่าว่าสรุปเจอกันอยู่ในแถวหรือไม่อยู่ในแถวสรุป
เออเจอยังไง อะยังไงนะสรุป
เจจำได้ยัง
จำได้ หนูจำได้ แบบพี่จินตนาการภาพนะคะ
เขาจำชุดหนูกับกระเป๋าหนูยี่ห้อกระเป๋าหนูด้วยซ้ำ
อุ้ย
ใช่
อ่า
คือมันจะเป็นเก้าอี้แบบเหมือนเราออดิชั่นอะเราเปิดออดิชั่นที่ห้างแล้วคนจะแบบเยอะๆๆๆอะไรเงี้ยเป็น
ครับ อืม
feel นั้นเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้เจอกันอีกทีคือในห้อง เหมือนพอเขาลด scope คนลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นคนใช่ไหมคะ
อืม
จนหนูได้คู่กับเขาหนูก็เลยจำได้ว่าเป็นเขานี่แหละ แต่ว่าชื่ออะตอนแรกหนูจำได้ว่าชื่อ น่าจะชื่อเหมือนหนูจำหนูไม่ได้จำว่าจินนี่
นี่จ๋า
เออ <laughs> เป็นเพลงขึ้นมาเหรอ
อะไรเลวล่ะ
ใช่ อ่า
ใช่ แต่ว่าหนูจำได้ค่ะ หนูจำได้ว่าเป็นเขา
แล้วก็จำได้
แต่ว่าจำแต่ว่าวันนั้นหนูกลับไปหนูก็หาไอจีไม่เจอ
ก็หาชื่อเธอไม่เจอเหมือนกัน ตอนแรกพี่ก็แบบเจน่า เจน่า เจน ตอนแรกพี่จำเป็นเจนน่าหรือว่าเจน
อืม
พี่ก็ไปหาเจน
อืม
เจนเจนน่า
อ่า
เจนอะไรสักอย่างไม่
ก็จะเป็นตัว J ถูกปะ
อ่าแต่ตอนนี้หากันจนเจอแล้วเนาะ
อ๋อ หากันจนเจอ
เอ้ยขอกลับไปที่เรื่องคำอธิษฐานใหม่ดีกว่าให้อธิษฐาน
เอา
ให้คู่ของตัวเองดีกว่า
โอเคค่ะ
ได้เลย
อ่ะ
อธิษฐานเหรอคะ
ครับผมนี่เลย
เอ่อ ก็พนมมือด้วยใช่ไหมคะ
ได้ได้
ก็ขอให้พี่จินนี่มีความสุขในชีวิตมากๆค่ะในทุกๆวันแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่าสิ่งที่ทุกคน คงแบบอยากมีเงินเยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ต่างๆนานาถ้าเกิดสุขภาพเราไม่ได้ดีอ่ะมันก็สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุข
ขอบคุณครับ พี่ก็ขอให้เจน่ามีความสุขในแต่ละวันก็ได้นอนเยอะๆ แล้วก็
อย่านอนเยอะๆเลยนอนเยอะๆเท่ากับว่าเราจะไม่ได้ทำงาน
ไม่ไม่ไม่แล้วก็
อ๋อ
ในทุกการทำงานอ่ะขอให้มีรอยยิ้มแบบนี้ต่อไป
อืม
ขอให้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครมาพรากรอยยิ้มไปจากเจน่าเลย เพราะว่าพี่ชอบเวลาเจน่า happy แล้วก็มีความสุข ก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็ขอให้ได้กินของอร่อย นอนพอที่สำคัญก็คือสุขภาพแข็งแรง
อื
สาธุค่ะ
มเป็น
เอ
คำอวยพรที่ healthy มากทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่ไหม สุขภาพเป็นเรื่องหลัก
เรื่องการกินเรื่องสุขภาพเรื่องการนอนเนาะพูดถึงอันนี้หน่อยดีกว่าเรื่องที่ไปกวางโจวมีอะไรน่ารักน่ารักอยากจะมาแชร์ไหม
อ่า อ๋อไปลง vlog มานี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะที่
ค่ะ
อืม
เราได้ไปกันเราไปประมาณสองคืนสามวันวะ
เออประมาณเออประมาณนั้นค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ไปกวางโจวเลยไหมคะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งแรกเลยค่ะ
อืมอืมอืม
ได้ไปลองหลงทางดูค่ะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เหยียบเมืองนั้น
อืม
อืม
แล้วก็ได้ไปลองของกินอะไรใหม่ ๆ อย่างเช่น ตอนนั้นหนูเดินผ่านร้านชา ก็แบบชาปกติเขาก็มีเมนู หนูก็แบบเออไม่เอา อยากลองกินชาแบบว่าฝรั่ง ชาฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยไปสั่งมากินกับน้องสรุปหนูชอบของน้องมากกว่า
เอาเหรอ
ใช่
แล้วแล้วน้องให้ไหม
เออสลับไหม
ให้ให้ให้
อ๋อโอเค
เฮ้ยหรอโอเคงั้นขอมาพูดถึงซีรีส์บ้างตอนนี้
ซีรีส์
อีพี
ค่ะ
กำลังจะ อี พี แปดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวเราจะต้องโดนกีดก้งกีดกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมีอะไรจะ spoil นิดๆไหม อี พี แปด
เอ่อก็ อี พี แปดมันจะเป็นที่ผ่านมามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักเราสองคนแบบมือที่สามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสอง
อืม
episode สุดท้ายเนี่ยมันจะอัดแน่นไปด้วยเรื่องครอบครัว
อืม
แบบเรื่องครอบครัวเขาที่เริ่มแบบ อีกเรื่องเก่าหาหายไปไม่ทันไรเรื่องใหม่มาอีกแล้วแต่เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เหมือนเรื่องครอบครัวเป็นเรื่อง sensitive อะค่ะ
อืม
เออ
ก็ต้องรอดูว่ามันจะรักในครั้งนี้จะต้องจบลงเช่นไร
โอ้มาเป็นเพลงเลยนะฮะ
อาทิตย์หน้าก็จะเป็นแบบว่า last boss เข้ามาละอ่า
Last Boss
บอสเห รอ
last boss เลย
เฮ้ย
คือที่ผ่านมาเราก็จะเจอแบบบอสเล็กบอสน้อยใช่ไหมคะ
อืม
มีบอสน้ำอ่ะ
อืม
อืม
บอสน้ำแล้วก็เคลียร์กันไปแล้วใน อี พี เจ็ด หรือว่าจะมีบอสอะไรอีก
ไม่ไม่พอแล้วแหละบอสน้ำเนาะ
เออ พอแล้ว
ชีมาหลาย อี พี แล้วปล่อยชีพักหน่อย
อ้าว
อ๋อเหรอเนื่องจากเป็นซีรีส์คู่ครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะต้องมีเขินม้วนกันไปแล้วก็เห็นบอกว่ามันมีทำ
อืม
reaction ที่เขาบอกว่าได้ยินเสียง หัวใจของทั้งสองคนเต้นแรงผ่าน wireless เลยเหรอ ได้ยินจริงป่ะหรือเขาแซว
ได้ยินจริงๆจริงค่ะ
ได้ยินจริงได้ยินจริง
จริงๆเหรอ
คือเหมือนตอนนั้นหนูใส่เสื้อหนูมันบางอะค่ะเป็นแบบเสื้อยืดคอกลมแล้วหนูติดไมค์ไว้ตรงนี้
อืม อืม ครับ
แล้วเหมือนจังหวะมันก้มอะค่ะ
อืม
เหมือนไมค์มันพลิกแล้วตรงตัวรับเสียงมันไปจ่อตรง
เออ อ๋อ
หัวใจเหรอ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ตรงแบบตรงนี้พอดีแล้วแบบมันก็เลยได้ยิน
เออ
แล้วตอนแรกหนูอะไม่รู้
ตึกตุกเลย
ไม่รู้เลย ก็นึกว่าเขาแซวกันเฉยๆ หนูไปเปิดฟัง
ชัดเลย
มีจริงๆใช่ป่ะ
ชัดมากๆเลยค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยตั้งแต่ อี พี แรกจนมาถึงกำลังจะเข้าสู่ อี พี แปด เนี่ยกระแสดีมากทุก
อืม
อี พี เลยแล้วก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของทั้งคู่ด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่อยากรู้ความรู้สึกดีกว่าในฐานะการแสดงเรื่องแรกรู้สึกไงบ้างอะ
ก็รู้สึกว่าหนูไม่เชื่อว่าหนูกำลังทำอะไรอยู่ <laughs> แบบหนูนึกออกไหมคะหนูยังแบบหนูไม่เชื่อว่าเราผ่านแบบเราสามารถมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะคือตอนนี้มันก็ยังงงๆอยู่คือเหมือนทุกอย่างมันเร็วมากค่ะ
อืม ครับ
อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เจเหมือนเจก็กำลังเรียนรู้แล้วก็กำลังตกใจในขณะเดียวกันที่แบบเรามีซีรีส์เป็นของตัวเองเหรอเนี่ยเรามีเพลงเหรอหรือว่าเราได้ออกรายการเหรอเนี่ย
อืม
เหมือนกันเหมือนกัน
อืม
เออเป็น feel feel นั้นค่ะแต่ว่าก็รู้สึกดีใจ
เข้าใจได้ อืมอืม
ใช่แต่ว่าหนูก็ยังไม่รู้สึกว่าดังแล้วหรือว่าเราแบบมีคนรู้จักเยอะมากเลยยัง
อุ้ยดังแล้วอะไร
ดังแล้วเธอเธอดังมากนะ
คลิป คลิปที่แบบเนี่ยลงใน YouTube คนดูตั้งห้าล้านอ่ะ
ติดเทรนด์เต็มที่เลย เออ
เออ
ก็เหมือนน้องอะค่ะ คือคือมันไม่คิดไม่ฝันอะหนูก็ยังแบบถามตัวเองอยู่เลยว่าอ่ะมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆหรอ
อืม อืม
แบบว่าปีที่แล้วหนูก็ยังเป็นแบบเด็กธรรมดาแบบว่า
อืม
อองอองแองแองแต่ทุกวันนี้หนูก็ยังรู้สึกว่าหนูก็เป็นเด็กธรรมดาอยู่เพิ่มเติมก็คือเป็นเด็กธรรมดาที่มีซีรีส์เป็นของตัวเอง มีเพลงเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบดีใจค่ะ รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งก้าวของเราที่เราก็แบบภูมิใจเนาะเราก็ได้ทำมันเต็มที่ไปแล้ว แต่ก็มันก็ยังไม่เชื่อตัวเองอยู่อะค่ะพี่แบบทุกวันนี้เดินมาเจอว่าหนูมี standee ด้วยหนูก็ฮะ
น่ารักเลยอันเนี้ย
มันแบบเรื่องแรกแล้วมันแบบ
ใช่
success เลยเนาะ
เออ
ซีนที่แบบหลายคนก็อื้ออึงเนาะคือซีนป้อนยาอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบซีนเคี้ยวข้าวพี่ยังอยากรู้ว่าตอนอ่านบทอะมีหมั่นไส้คู่นี้บ้างไหมแบบมันต้องขนาดนี้เลยหรอป้อนยามันต้องขนาดนี้เลยหรอ
อืม
คือ
มีบ้างมีบ้าง feel ไหนตอนอ่านบท
มีค่ะคือหนูตอนหนูอ่านใช่ไหมสองคนนี้เขาเป็นอะไรแต่ว่า
อืม
คือต้องชมคนเขียนบทจริงๆอะค่ะ
อืม
เออ
อะไรพวกนี้เราในชีวิตจริงมันเป็นเรื่องใหม่ๆนึกออกไหมพี่แบบ
อืม
ป้อนยาทางปากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ
เออเออ
คือนอกจากเรื่องของการแสดงพี่แนนหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกเลยก็คือเพลงประกอบละครเพลงประกอบซีรีส์ที่พวกคุณก็มีโอกาสได้ร้องด้วยใช่ไหมทั้งหมดกี่เพลงนะตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้มีทั้งหมด
มี
ตอนนี้
เจ็ดเพลง
เจ็ดเพลงแล้วมีเพลงที่คู่กันด้วยใช่ไหม
เจ็ดเพลง
มี
แล้วก็มีเพลง
ใช่
เพลง
เดี่ยวแยกออกมาใช่ไหมที่เมื่อประมาณตอนเย็นก็ยังมีคน
ใช่ค่ะ
request มาขอเพลงน้องๆอยู่เลยเพราะรู้ว่าน้องกำลังจะมา
อืม เออมีเพลงมีเพลงชื่ออะไรบ้างคะของเราสองคน
มี So This Is Love กับ
รักแค่ไหนก็ต้อง
รักมาก
อืม
ปล่อยมือค่ะแล้วก็เธอคือคำตอบเป็นเพลงเดี่ยวของหนู
อ๋อค่ะ
แล้วก็
ครับ
Only I ก็คือเพลงเดี่ยวของน้องค่ะ
เป็นเพลงเดี่ยวของเจค่ะ
อืม
ขอฟังสักท่อนหนึ่งจากทั้งสองคนได้ไหมเพลงไหนก็ได้ให้น้องเลือกเลยที่น้องแบบสะดวกใจ
เออเลือกมาเลย
โอเค
รักมากแค่ไหนก็ต้องปล่อยมือ รั้งไว้มีแต่ใจต้องเจ็บ จบลงตรงนี้คงดีกว่า แม้ว่าวันนี้เราต้องจากลา แต่สักวันหนึ่งรอยน้ำตาจะหายไป
จะให้ ทิ้งไว้เหลือเพียงแค่ภาพ
ภาพเธอในใจ
โอ้ย
สุดยอด
ละมุนมากเนาะแบบฟังเสียงด้วยแล้วมองหน้าเขาไปด้วย
ดีมาก เออ
เออ
ดีดีดีเฮ้ยเธอร้องเพลงเพอทั้งคู่เลยอ่ะ
ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
งั้นขอย้อนกลับไปซีนป้อนยาหน่อยได้ไหมคือรู้มาว่าเจน่ากินยาเม็ดไม่ได้
ได้ค่ะ
เอาเหรอ
แล้วซีนนั้นถ่ายทำยังไงอะ
เอ่อก็ต้องคัดค่ะ <laughs> แต่หนูพยายามหลายรอบแล้วค่ะกินยาเม็ดนะคะ
หรือว่า
มันเป็นยังไงลูก
เออพี่อยากรู้
ต้องเล่าก่อนว่าตอนเด็กอ่ะเจ๊ก็เหมือนกินได้ปกตินี่แหละค่ะ
อืม
แต่ว่าพอมันมีวันหนึ่งเจ๊เคยกินแล้วมันแบบติดคอ
อ๋อ
อืม
มันก็เลยเหมือนกลัวว่า
ฝังใจเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะมันก็เลยกลัวแล้วทุกครั้งที่เห็นยาก็แบบมันต้องเป็นเม็ดเล็กจริงๆถึงจะกินได้ยาแก้แพ้หรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อมันจะเม็ดแค่
อืม
แต่ว่าแคปซูลกินไม่ได้เลย
นี้เองเหรอ อืม
หนูเพิ่งไปถอนฟันมาหนูก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวหนูไปซื้อยายาน้ำเองแต่หนูต้องหนูต้องกินของเด็กอะค่ะกินยาน้ำแต่หนูก็จะกินปริมาณที่เยอะกว่าปกติ
ครับ
ก็คือเจน่ากินยาทั้งขวดเลย
เออ
ว่าเป็นยาน้ำ
จริงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็ก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
หนูกินยาแก้
เอาเรื่องจริงด้วย
หนูกินยาแก้อักเสบสี่ขวด
เฮ้ย
ต่อรอบอะนะ
หนูแล้วหนูไม่เมาเหรอ
ไม่คือปริมาณยาเท่ากับยาเม็ดค่ะ
อ๋อ
เออ
แต่ด้วยที่มันเป็นน้ำแล้วอะไรเงี้ยแบบโดสมันก็เลยต้องตาม
อ๋อ
โอ้โห
นั้น แต่จะยอมฉีดยามากกว่ากินยานะคะ
เออ
จริงเหรอ
มันกลัวมากค่ะ
เออเข้าใจมันฝังใจไปแล้วเนาะ
เออ ก็โอเคเลยนะ
เนียน
ตอนแรกนึกว่าคุณถูกใจฉากนั้นฉากเดียวเลยคุณถามย้ำกลับมา
ฉันดูหลายๆฉากตอนเคี้ยวข้าวก็แบบเออทำให้ดูหน่อยได้ป่ะเคี้ยวข้าวอ่ะเผื่อพี่เอาไปใช้กับผู้ชายบ้าง
เออโอเค
กินเร็วๆอย่าแต่อันนี้อันนี้เร็วอยู่ค่ะอันนี้เคี้ยวเร็ว
เออ
อันนี้เร็วอันนี้เขาไม่ได้
เคี้ยวช้าดิ
เออเออเออ
อม แพทอย่าอมข้าว เคี้ยวเร็วๆ เคี้ยวแล้วก็ <laughs> อันนั้นหมอโบละ อันนั้น อันนี้หมอโบละค่ะ
เออ
เออ
พูดถึงงาน Final อี พี กันหน่อยดีกว่า
แล้ว
ค่ะ
มีโชว์อะไรพิเศษมาให้แฟนๆได้ดูบ้าง
อืมเอาละ
เว้น
เอาเท่าที่บอกได้
เอาจริงหนูยังไม่ได้เห็น sequence เลยย่า
พี่ส่งให้เมื่อเช้า
อ๋ออ๋อส่งให้เมื่อเช้าแล้วเหรอยังไม่ได้เปิด
ว่าไม่เก่งโซเชียลก็เลยไม่ได้เปิด
เออ
ค่ะยังแต่ว่าเจคิดว่ายังไงก็ต้องมีเซอร์ไพรส์พิเศษ
ดู
อืม
เพราะว่า
ใช่
episode แรกเรา มันมีงานเปิดตัว episode แรกด้วยค่ะที่แฟนๆมาดูด้วยกัน
อืม
อืม Final อี พีละ
น่าจะมีเพลง
มีหลาย
ที่เราร้องใหม่ๆเข้ามา
มีหลายเพลงเลย แล้วก็มีอาจจะมีเซอร์ไพรส์ของคู่อื่นด้วย
อ่
อ๋
อ่าที่
า
อ
ได้ค่ะ
ไม่ใช่จินนี่เจน่าแต่ก็อยู่ในเรื่องแหละ
อาซีรีส์พิษรักนี้ถ้าให้ spoil สีดอกกุหลาบสักหนึ่งสีคิดว่าจะเป็นดอกกุหลาบสีอะไรแล้วออกไปทางเฉดไหน
อื
หนูคิดว่าน่าจะเป็นสีแดงเลือดหมู ออกเฉดแบบเข้มมากๆ
อืม
เกือบน้ำตาลนะ
เพราะอะไร
ใช่ค่ะ ก็คือรู้สึกว่าถ้าเป็นแดงสดอ่ะ มันดูเหมือนแบบเออเป็นความรักที่มันแบบก็เป็นความรักปกติอะค่ะเป็นสีแบบสากลของโลกเนาะวันทงวาเลนไทน์อะไรใด
อือหือ
ๆ
อืม
แต่ว่าความรักในเรื่องพิษรักเนี่ย มันมากกว่าความรักละกัน มันคือความที่แบบตัวละครสองตัวค่ะ เขาไม่ยอมแพ้แบบไม่ give up on each other อะไรเงี้ย
อืม
ไม่ว่าจะ
เธออย่า spoil นะ
ไม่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 ได้ spoil
เราคุมเราคุมเธอไม่ทันนะ
เราเรารู้ว่าเธอพูดอะไรไว้ไงเราก็จะ
อ่า
อือหือ
คุมให้มันเป็น scope ที่เธอบอกละกัน เออ
อืม
ก็คือไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคอะไรใดๆอ่ะเออ แต่สุดท้ายแล้วแบบว่าสุดท้ายแล้วตัวละครสองตัวเนี้ยรักกันมาก
อืม
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะคะ ก็ต้องรอดู แต่ว่าก็นิยามได้เลยว่ามันมันรักมากจริง ๆ จนแบบเออดอกกุหลาบอะมันก็ไม่ได้แดงขนาดนั้นมันเข้ม
หรือว่า รักมากแค่ไหนก็ต้องปล่อยมือ หรือว่า
อ่าอ่าอ่า
เอาไว้แค่เพียงเท่านี้
คุณ spoil เลยเหรอเนี่ย
อย่าให้เราใกล้กันกว่านี้เรามีเพลงเยอะมากเลยค่ะ
อุ้ย
สิ่งที่อยู่ในใจ
มีกี่เพลงอ่ะเรื่องเนี้ย
อุ้ยเจ็ดใช่ป่ะที่เขาบอกเจ็ดเพลง
มีเจ็ดเพลงค่ะ
เพลง
จีคิดว่าเป็นสีสีเทาพาสเทลค่ะ
เทาพาสเทล
เพราะอะไรคะ
แต่ว่าใบสีแดง
อ่าเทาพาสเทลใบสีแดง
ฮะ อ๋อเออสวยสวย
มันปลูกที่ไหนนะ
อ๋อ
สวย
อันเนี้ย
อะไรนะคะ
มันปลูกที่ไหนนะดาว
อาจจะวัง
สวนหนูค่ะ
อังคาร
วังแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวนหนู
ที่ไหนนะ
เออ
สวนหนู
เออ
สวนหนู
สวนบ้านหนู
บ้านหนู
เออ
อ่ะทำไมเราถึงนิยามให้เป็นเฉดนั้นคะ
ความรักมันมันมัน bad timing อ่ะ
อืม
อืม แต่มันก็ยังมีมันก็ยังมี moment ดีๆ
เออแต่แบบเหมือนจะเศร้าๆเลยนะ
เออ
แต่ก็ยัง represent ความรักอยู่
อาจจะเจอความรักรูปแบบใหม่ๆ
ใช่
ก็ไม่รู้
ถ้าอย่างนั้น Final อี พี เราต้องเตรียมอะไรบ้างทิชชู่ต้องเตรียมไปไหมหรือว่าน้ำตาเทียมหรืออะไร
อืม
เตรียมตั๋วที่กดค่ะ เพราะว่าอย่างนั้นเข้างานไม่ได้
อ่านี่สำคัญสุดเลยวันที่เก้านี้สิบเอ็ดโมง
<laughs> อันมากๆค่ะ
แต่ทางด้านจิตใจอ่ะต้องเตรียมอะไรไหม
ไม่ต้องค่ะ
ออกซิเจนไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปขึ้นเขา
หนูอาจจะต้องใช้ ตื่นเช้ามากเลยวันนั้นเนาะ
เอา คำถามแรกถามว่าถ้าได้ส่งกันเข้านอนด้วยคำหนึ่งคำจะพูดว่าอะไร
ครับส่งเขานอนหนึ่งคำ
หนึ่งคำนะพี่แนนขอหนึ่งคำ
พี่จินนี่เริ่มก่อนเลยค่ะ
อ่า
Good night อันนี้มันสองอะสองคำ
ได้ถือว่าเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่งคำเนาะคุณนาย
ใช่เออ Good night คำนี้พวกเราพูดกันอยู่แล้วไง
เจอกันพรุ่งนี้นะ
อืม
อืมก็ได้อยู่
ค่ะ
ถ้าเทียบอีกฝ่ายเป็นแนวเพลงจะเปรียบเป็นแนวเพลงอะไรขอแนวเพลงเลย
เก้าศูนย์ลูกทุ่งค่ะ ของน้องเจ
ของเจนี่เก้าศูนย์ลูกทุ่งเพราะอะไรฮะ
ใช่ เพราะว่าน้องเขาชอบค่ะ น้องเขาชอบฟังเพลงเก่า
เจน่าชอบเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมเก้าศูนย์
ชอบใครอ่ะ
อืม คือหนูอะชอบพูดเป็นคำเนื้อเพลง
เช่นเช่น
แทนคำพูดอะไรเงี้ยแบบเหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉันอะ
อ๋อ
ใจเอาไว้ใต้แว่นเรแบน
เออ
เอออะไรประมาณ
สีดำนะนี่ไง
อ่
นั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
า
ใช่ใช่
โอเคเมื่อกี้ก็ก็ระหว่างที่เราคุยกันก็เจก็ไปก็มีแบบนี้ด้วย
ใช่ใช่
ค่ะ
อ่าอ่าถ้าเปรียบพี่จินเนี่ย
อ่ะ
ก็คงเป็นแบบ แจ๊ส
แจ๊สเลยเหรอ
แจ๊สช้าๆอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แบบไม่ก็เพลงแบบอะคูสติกอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
ก็ดูเข้า
แล้วดูเข้าดีนะ
ใช่ค่ะ หรือว่าจะ
แจ๊ส
อี ดี เอ็ม คะ
ก็ได้ค่ะก็ได้
อ่าเรา
แล้วแต่บาง
ก็ได้ได้
ค่อยเราค่อยเราค่อยจอย
เวลา
อี ดี เอ็ม ด้วยกันนะคะ
ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเค
อ่ะคำถามต่อไปค่ะ ให้เลือกหนึ่งสิ่งบนใบหน้าอีกฝ่ายที่เราชอบมองมากที่สุด แล้วก็อธิบายว่าทำไมเราถึงชอบมองสิ่งนั้น
อย่ามองตาได้ไหม
นี่ไงนี่ไง
ถ้าเธอไม่แคร์ เอ่อเจ๊ชอบพี่จินนี่หัวเราะมุมข้างค่ะแบบหมายถึงว่า เขายิ้มเขายิ้มมุมข้างอะ
ฮะ รูปอ่ะ
เออเพราะอะไรอ่ะ
อืม
ไม่รู้อ่ะมันแบบเหมือนเด็กน้อยอะค่ะ
เอาเหรอเป็นมุมโปรดเราเหรอ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ไม่คือไม่เธอต้องอยู่อย่างนี้ดิ
อยู่ยังไง
นี่นี่นี่
อ่ะอย่างนี้
แล้วยิ้ม หัวเราะ เออเออเออช่วยแบบนี้
อ๋อโอเค
อะไรเหมือนตุ๊กตาบ้าที่สั่งอะ
ใช่อ่ะอ่ะไหนสั่งมาอ่ะ
เหมือนน้องบองอะ
โอเคอ่ะ บังครับสวัสดีครับ
หัวเราะ จบละ
น้องไอ้ต้นกระบองเพชรนั่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ที่พูด
ใช่ค่ะ
โอ้
ตามอ่ะ
ที่พูดตามไปเรื่อย
โอ้ อ่ะพี่จินล่ะชอบส่วนไหนบนใบหน้าของน้องเจ
หนูชอบตาเขาค่ะเขาเป็นคนตาสวยดีแบบว่า
อืม
อืม
หนูไม่รู้ว่าตาเขาเรียกว่าอะไรแบบอัลมอนด์หรือว่า ตาแมวหรือว่าตาอะไรสักอย่างอะ
อืม ตาสวย
ตาอะไรคะ
ตาลูกครึ่ง
เอออะไรอ่ะ เออ
ชอบมองตาเขาเหรอ
ตา
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ความจริงแล้วหนูก็ชอบเวลาเขาทำหน้าแบบ แบบว่ามันมันจะมีเวลาที่ react อะค่ะ react series แล้วหนูชอบปากเขาเวลาที่พี่ธวัฒน์โผล่มาค่ะปากเขาจะเปลี่ยนรูปทรงไม่เคยซ้ำกันเลยสัก
อืม
อี พี อะค่ะ
ขอดูสักสามแบบ
โอ้โห
มาแบบที่หนึ่ง
สมมติอันหนึ่งสองสามพี่ธวัฒน์มาละ
เออ
อันนี้ชอบมากอันนี้ชอบมากอันนี้ชอบมาก
พี่ธวัฒน์มาใกล้อีก
เออ
<laughs> พี่ธวัฒน์ค่ะไม่ใช่หมอเปรม <laughs> น่ารักมาก
พี่ธวัฒน์เดินออกไปแล้ว แต่ว่ายังหันหลังกลับมามองเราอีก เออ
เอ
เออ
อ่า
อ
โอเค
เอ้ยดีดีเลยนะสามแบบ
อ่ะคำถามต่อไปค่ะ สองคนนี้คิดว่าใครขี้หึงกว่ากัน
ไม่มี
กว่ากัน
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
เออเท่ากันเท่ากันเท่ากัน
เท่ากันพอๆกัน ไปคำถามต่อไปถามทั้งคู่หน่อยว่าแต่ละคนชอบถูก take care หรือชอบ take care คนอื่น
Take care ค่ะ
หมายถึงว่าเราไป take care เขาเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าพอโดน take care แล้วหนูทำตัวไม่ค่อยถูกอะ
อ๋อเหรอเขินเหรอ
อืม
แบบไม่เขินแต่คือหมายถึงว่าไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงอะแบบหมายถึงว่า
คือชอบเป็นฝ่ายให้มากกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คุณจินอ่ะ
จินล่ะ
หนูได้หมดค่ะหนูได้หมดอะไรก็ได้คือเหมือนอ่ะถ้าเขา
อืม
take care เราก็เราก็ชอบแต่ว่าเราเราก็ take care เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบว่าอาจจะแบบเออขับลงขับรถไปให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อให้มาก็ให้
อืม
แต่ว่าก็ได้ได้หมดได้หมด
ถ้าต้อง cover เป็นอีกฝ่ายจะต้องทำตัวยังไง จะต้องทำยังไงอ่ะ
เออเนี่ย
ถ้าเกิด cover เป็นอีกฝ่ายหนึ่ง
ใช
ใช่ก็เขาเป็นพี่จินอ่ะ
่ ต้องยังไง
เออผมมาเร็วซะด้วย
แล้วพี่ธวัฒน์มาพี่ธวัฒน์มาแล้วพี่จินต้องทำหน้าไงอะ
เหมือนว่าเหมือน
เออ
คือหนูเคยถ่ายอยู่แล้วหนูทำหน้าเท่ไม่เป็นแบบหน้าชนะแบบ
อืม เออเชิดอ่ะ
ยิ้มมุมปากอะหนูทำไม่ได้
อ่า
แล้วหนูก็เลยทำมันมีแบบมันมีอันหนึ่งที่แบบคือหนูทำคือผิดโดยที่หนูไม่มี inner
ครับ
หนูเลยทำออกมาไม่ได้หนูก็เลยทำแบบ
อืม
พี่น้องบอกวอมาเจทำอะไรอ่ะ
เออ อ่ะ
สุดท้ายค่ะขอหนึ่งประโยคให้อีกฝ่ายในวันที่เขาเหนื่อยเหนื่อยอยากบอกอีกฝ่ายว่าอะไร
อืม รีบๆอาบน้ำแล้วก็นอนนะ
กินข้าวหรือยัง กินข้าวเสร็จแล้วก็นอนด้วยนะ
<laughs> ทุกคนนอนหมดเลย
ใช่
ก็ฝากซีรีส์พิษรักด้วยนะคะอีกสอง episode ก็จะ จบแล้ว
อีกสาม
สามอ๋อโอเค
อืมแปดเก้าสิบ
โอเคค่ะอีกสาม episode ก็จะจบแล้วก็ฝากทุกคน ติดตามด้วยค่ะว่าผลสุดท้ายแล้วเรื่องเราแบบเรื่องนี้จะจบลงยังไงแล้วก็เรามีงาน Final Episode ค่ะที่จะจัดขึ้นวันที่
Final Episode ค่ะ
ยี่สิบสอง พฤศจิกาเดือนนี้
อืม
ก็ใครที่อยากใครที่ไม่ได้มา First Episode ก็สามารถมา Final Episode ได้เจ การันตีว่างานนี้เซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะแล้วก็สามารถกดบัตรได้วันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะสามารถกดบัตรได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เจอกันวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ที่สยามภาวลัย สยามพารากอนค่ะ จินนี่กับเจน่าก็รอเจอทุกคนอยู่นะคะ แล้วก็ขอฝากเพลงของพวกเราไว้ด้วย ก็มีทั้งหมด เจ็ด เพลงเลยเนาะ เพลงประกอบซีรีส์ก็ไปเลือกฟังกันเอาได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันอาทิตย์นี้เรามีนัดกัน สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะ กดบัตร หนูกับน้องอยากคุยกับทุกคนมากๆเลย
ชาว Fandom ทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย กดเลยง่ายง่าย อะไรอะ E F M Fandom Live.